สวัสดีค่ะ วันนี้เมษาจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ งานทำบุญสารทเดือนสิบ หรือประเพณีงานวันเดือนสิบของภาคใต้กันนะคะ วันนี้เป็นวันส่งตายายค่ะ เมษาก็เป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งนะคะ ที่นับถือศาสนาพุทธ วันนี้ก็ทำกับข้าวแล้วก็เตรียมของไปวัดนะคะ ซึ่งก็ขาดไม่ได้ก็เลยก็คือ ขนมพอง ขนมลา ขนมต่างหู ขนมพิมพ์ ซึ่งทุกคนจะต้องนำไป ตั้งตายายแล้วก็นำไปถวายพระนะคะ วันนี้ก็มีกับข้าวมากมายเลย ได้เจอญาติหลายคนเลย แล้วก็ได้ทานข้าวพร้อมกัน อันนี้เป็นขบวนนางฟ้านะคะ ที่รำถวายหน้าจาดนะคะ จาดก็คือเป็นการรวบรวมเงินทำบุญเพื่อไปสมทบการบูรณะวัดนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศวัดนะคะ ด้านต้นของคลิปก็คือเป็นการชิงเปรตซึ่งเป็นประเพณีประจำของเราเลย